นี่คือพระที่มีมงคลนามองค์หนึ่งของประเทศไทย Phra Pairee Pinas ใครคือไพรี ทำไมจึงพินาศ พระไพรีพินาศเป็นพระพุทธรูปศิลาขนาดหน้าตัก 33 เซนติเมตร มีความสูงถึงปลายรัศมี 53 เซนติเมตร มีผู้นำมาถวาย พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 เมื่อครั้งทรงผนวดอยู่ที่วัดบวร ในรัชสมัยที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 ซึ่งในช่วงที่ผู้นำพระองค์นี้มาถวาย ปรากฏว่าอริราชศัตรูที่คิดปองร้ายพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวต่างมีอันเป็นไปด้วยแพ้ภัยตนเอง จึงทรงมีพระราชศรัทธาว่าเป็นเพราะความศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธรูปองค์นี้ จึงถวายพระนามว่า Phra Pairee Pinas
เรื่องนี้ก็ต้องย้อนกลับไปกล่าวถึงเหตุการณ์ในรัชกาลที่ 3 ว่าเมื่อรัชกาลที่ 2 พระบาทสมเด็จพุทธราชพระลัยสวรรคตนั้น พระอยู่รัชกาลที่ 3 เป็นพระราชโอรสพระองค์ใหญ่ถึงแม้ทรงมี สกุลยศเป็นแต่เพียงพระองค์เจ้า แต่ก็ทรงเชี่ยวชาญในราชการแผ่นดิน เจ้านายขุนนางทั้งหลายก็กราบบังคมทูลอัญเชิญขึ้นเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ในหลวงรัชกาลที่ 4 ถึงแม้ทรงเป็นเจ้าฟ้า มีสกุลยศสูงกว่า เวลานั้นทรงผนวดเป็นพระภิกษุ พระชนมพรรษาเพียงแค่ 20 ในขณะที่รัชกาลที่ 3 37 แล้ว ท่านก็ตัดสินพระราชฤทัยบวชเป็นพระไปตลอด แต่ที่เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมานั้นคือเจ้านายอีกพระองค์หนึ่ง ชื่อพระองค์เจ้าไกรสรนะเป็นกรมหมื่นรักดลนเรศ เข้าใจว่าท่านมีพระฤทัยที่คิดการใหญ่อยู่ ผู้ที่จะขวางทางท่านท่านเห็นว่าเป็นศัตรู คือในหลวงรัชกาลที่ 4 ซึ่งเป็นพระภิกษุเจ้าฟ้ามงกุฎอยู่ เพราะฉะนั้น ท่านก็ทำอะไรก็ตามเถิด ก็เป็นที่รู้กันในวงจำกัดละ ว่าท่านไม่มีพระประสงค์ดีต่อในหลวงรัชกาลที่ 4 แต่ในที่สุดแล้วโดยที่ในหลวงรัชกาลที่ 4 พระภิกษุเจ้าฟ้ามงกุฎไม่ได้ทรงทำอะไรเลยล่ะ กรมหมื่นรักนนเรศก็มีเหตุที่แพ้ภัยพระองค์เอง เพราะว่าทรงมีคดีความหลายคดี เหตุการณ์ที่มีคดีความเกิดขึ้นเนี่ยหลังจากที่ในหลวงรัชกาลที่ 4 ได้พระพุทธรูปองค์นี้มาอยู่ในครอบครองท่านแล้ว ท่านจึงเห็นว่าการได้พุทธรูปนี้มาหลังจากนั้นแล้ว ก็ไพรีก็พินาศไป นั่นจึงเป็นที่มาของนามพุทธรูปที่พระราชทานในครั้งนั้นครับ
พุทธลักษณะของ Phra Pairee Pinas เป็นพระพุทธรูปตามคติมหายาน ปางประทานอภัย กล่าวคืออยู่ในอิริยาบถประทับนั่ง พระหัตถ์ขวาวางอยู่บนพระชานุหรือเข่า ในลักษณะแบมือหงายประทานอภัย ซึ่งเป็นพระพุทธเจ้าอีกพระองค์ในนิกายมหายาน
จริงๆแล้วเนี่ย Phra Pairee Pinas นะครับที่เรารู้จักกันนะครับจริงเป็นพระรัตนสัมภาวะนะครับเป็นพระพุทธเจ้า1ใน5พระองค์นะเรียกว่าพระธยานิพุทธะของมหายานครับพระธยานิพุทธเจ้านะครับหรือพระชานิพุทธเจ้านะครับมี5พระองค์ด้วยกันนะครับประกอบด้วยพระมหาไวโรจนะพุทธะนะครับพระอักโสภยพุทธะนะครับพระอโมฆสิทธิพุทธะนะครับพระอมิตภพุทธะและพระรัตนสัมภาวะพุทธะครับซึ่งพระรัตนสัมภาวะพุทธะก็คือ Phra Pairee Pinas ที่เรารู้จักกันครับพระรัตนสัมภาวะพุทธะเนี่ยถือว่ามาจากรัตนโคตรคือเกิดจากรัตนะนะครับในทางโลกเนี่ยหมายถึงอำนวยความรุ่งเรืองความสำเร็จนะครับในทางธรรมเนี่ยหมายถึงตัวแทนแห่งพระรัตนตรัยหมายถึงปัญญาญาณแห่งการบรรลุธรรมครับ
สันนิษฐานว่าแต่เดิมนั้น Phra Pairee Pinas คงเป็นพระพุทธรูปที่ทรงมีพระราชศรัทธาส่วนพระองค์ไม่เป็นที่แพร่หลายดังปัจจุบัน จนกระทั่งสิ้นรัชสมัย สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ซึ่งเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้มีพระราชหัตถเลขาตอบโต้ และสืบค้นหาประวัติของ Phra Pairee Pinas กับสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ในพระนิพนธ์สารสมเด็จลงวันที่ 5 มีนาคม พุทธศักราช 2477 จึงทำให้คนทั่วไปได้ทราบประวัติ Phra Pairee Pinas อย่างกว้างขวาง จนมีผู้ศรัทธาแพร่หลายจวบจนปัจจุบัน เนื่องจากเป็นพระพุทธรูปที่มีความผูกพันกับพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ซึ่งทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงมีคุณูปการต่อพระพุทธศาสนาอย่างอเนกอนันต์ ประกอบกับได้รับการถวายพระนามอันเป็นมงคลนามที่หมายถึงการมีชัยชนะเหนือศัตรู จึงมีการสร้าง Phra Pairee Pinas จำลองขนาดต่างๆตามวาระอันเป็นมงคลอยู่ตลอดมาจนกระทั่งปัจจุบัน
ความหมายของไวรีวินาศจริงๆนั้นมันก็คือคำอีกคำหนึ่งที่เอามาใช้อาจจะเรียกว่าปางชนะมารอย่างเงี้ยแต่ว่าชนะมารคืออะไรมารในตัวเนี้ย ที่เราอ่านพุทธประวัติเราก็จะมองเห็นตัวใหญ่โตมีนางธิดามารอะไรอะไรทั้งหมดเนี่ยแต่ว่ามาระจริงๆนั้นมันก็รากศัพท์ก็คือมระก็คือแปลว่าตายไอ้ความตายในภาษาบาลีหรือภาษาไทยก็แปลว่าเวลาถึงแก่กาละอย่างเงี้ยมันก็คือเรื่องเวลาเราจะเห็นได้ว่าพุทธศาสนาสอนว่าเวลานี้เป็นอุปสรรคของการมีชีวิตอยู่ในโลก หรือว่าในความหมายหนึ่งก็คือการในปางไพรีพินาศจริงๆนั้นไม่ใช่เป็นปางชนะมารแต่ว่าปางประทานอภัยก็คือเป็นเหมือนกันก็ประทานอภัยก็คืออภัยตัวนี้เราไม่ได้แปลว่าการให้ อะแปลว่าไม่ภัยแปลว่าอันตรายเราทำตัวอย่างไรสร้างกรรมอย่างไรให้ตัวเองนั้นไม่มีภัยอันตรายทั้งหลายเอาชนะ สิ่งที่เรียกว่ามารก็คืออุปสรรคที่ทำให้ชีวิตเรามีคุณภาพแล้วก็ทำให้เรามีคุณภาพนั้นเสียด้วยการ กระทำของตัวเราเองการกระทำหรือว่าการปฏิบัติธรรมของเราเองและนั่นก็คือการที่เรียกว่าภัยรีพินาศที่แท้จริงไม่ใช่ไปมุ่งคนอื่นถ้ามุ่งคนอื่นนั้นเป็นเจตนาร้ายแต่ว่าถ้าเรามุ่งทำลายกิเลสของเรานั่นก็คือกุศโลบายหรือว่ากุศลที่เกิดขึ้นที่ทำให้พุทธศาสนิกชนเป็นพุทธศาสนิกชนที่แท้จริง